ถามว่าใครคือหัวหน้าวงวิ้งค์ที่คุณโตโน่เคยร้องเพลง
โอเค
หมายเลขแปด
หมายเลขแปดนะ
หมายเลขแปด
หมายเลขแปดครับหมายเลขแปด
ไปครับตอบหมายเลขแปด ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
โตโน่ ชัวร์ โอ้โหครบเลยแล้วกันนะคุณสิทธิเวชลีลากรครับคุณเอส คุณสิทธิเวชลีลากรนะคุณเอสนะฮะ รอไหม รอ
เป็นไงเป็นไงวงผมวงผม
เคลียร์เรื่องชื่อวงกันก่อนตอนนั้นตอนนั้นเป็นเป็นตำแหน่งอะไรฮะ
นักร้องครับ
นักร้องอันนี้เป็นหัวหน้าวงหัวหน้าวงนะฮะไอ้วงวิ่ง วิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งเนี่ยมาจากไหนอะวิ่งเนี่ย
อ๋อก็ความจริงแล้วคือว่างจากการเล่นดนตรีซ้อมดนตรีวงอื่นอาจจะไปซ้อมกัน
ครับ
ผมเล่นวินนิ่งกันครับ
ไอ้เกมเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้เกมบอล ผมบอกว่าคุณโต
วินนิ่งวินนิ่งวิ่งนั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับตอนที่คิดชื่อผมไม่ได้อยู่ด้วยนะ
ไอ้นี่คุณเอส เห็นบอกว่าคุณโตคุณมีวงแล้วแบบแล้วโตโน่นี่มาเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมก่อนมาเป็นนักร้องหรือว่า
เป็นน้องของมือเบสผมครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็ นัดเจอกันที่สถานที่หนึ่ง
ครับ
โตโน่เดินมาแต่ไกลแสงปังประกายรอบตัวเลย
มีออร่ามาเนี่ยเห็นมาแต่ไกลไอ้นี่แล้วไง
ใช่เลยครับ
ต้องออดิชั่นไหมต้องให้มันมาลองร้องกับวงไหม
ผ่านตั้งแต่ร้อยเมตรแรกเลย
ไม่ได้เลยครับร้องมาเนี่ย
ผมเพิ่งไปไดหมึกมาไง
ถือไฟถือไฟมา
ขอนแก่นไปได้หมึกบ้า
หิน
หัวหินหัวหิน
อ๋อหัวหินอ๋ออ๋อเหตุเกิดที่หัวหินเหรอ
ครับผม
แล้ว คนนี้นี่เลือกมาเพื่อประสบความสำเร็จไหมวงเรา
ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งฮะไปออดิชั่นร้านไหนส่วนใหญ่เขาต้องไปออให้เห็นฝีมือของผมไปถึงถามอย่างเดียวนักร้องใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เราไม่ต้องออดิชั่นเลย
ไม่ต้องครับรับเลยฮะ
คุณเอสผมถามนิดนึงเห็นเห็นเขาบอกว่าโตโน่จะเป็นคนชอบเลี้ยงเพื่อนมาก
โอ้ใจบุญสุนทานนะ
นะฮะคนนี้ฮะ
ครับผมไม่ได้หล่อแต่ข้างนอกข้างในเขาเป็นคนหล่อมากครับ อันนี้อันนี้จริงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้นัดกันนัด
ไอ้คุณกันไม่ใช่คุณเป็นเพื่อนกันคุณมาอวยกันไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มันเหตุการณ์มีไหมแบบยังไง
ครับผมถ้าเกิดมีคนพิการมาขายตั๊กแตนสารหรือว่าไฟไปนี่เหมาหมดฮะเหมาหมดเต็มโต๊ะเลยฮะที่วางอาหารแทบไม่มีฮะ
เออ
คุณชอบอันนี้เขาไม่เชื่อแล้ว
ไม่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 ถามจริงทำไมไปเหมาเหมาอะไรเขาตลอดเวลา
เราชอบซื้อเรา คือเราเราก็ไม่ได้มีตังค์หรอกแต่อะไรที่แบบ เราสามารถช่วยเขาได้โดยที่เราก็ยังพอช่วยได้มันก็ควรถึงเขาเราจะไม่รู้จักเขาหรอก
ครับ
แต่ถ้าเราช่วยแล้วเรามีความสุขเราก็ต้องทำไงครับ
เป็นไงครับอันนี้
สุดยอดครับ
ไม่ใช่หล่อแต่ข้างนอก
ครับผมข้างในนี่จิตใจดีจริงครับ
ที่สำคัญพี่เขาบอกว่าอะไรไหมเนี่ยอยากให้โตโน่พูดกับทางบ้านหน่อยว่าเนี่ยเคยเป็นนักร้องนำวงเขาจริง
ๆไม่มีใครเชื่อครับ
ตอนนี้ตอนนี้คนเขาไม่เชื่อกันหรอ
ครับผม
ๆพูดกับทางบ้านเลยพูดทางบ้านเลยพูดทางบ้านเลย
ผู้ชายคนนี้เขาชื่อเอส เขาเป็นพี่ชายของผมแล้วเราเล่นด้วยกันในวงวิ้งจริงๆ แต่แต่แต่ถ้าเห็นเขาแล้วเขาไปขอยืมเงินแล้วอ้างชื่อผมอย่า
นี่ถ้ากลับไปเที่ยวหัวหินชะอำอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายมาเล่นด้วยกันแล้วบอกว่าพี่ครับ ผมขอลาเจ็ดวันแล้วผมขอกลับขอนแก่นหน่อยไปเยี่ยมแม่หน่อยครับ เนี่ยเพิ่งเจอกันครับหลังจากเจ็ดวัน
เมื่อปีที่แล้ว
ไม่นี่บอกนานยัง
เจ็ดวันไง
ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้มาเดอะสตาร์เลย
จากนั้นไปไปเยี่ยมแม่เสร็จปั๊บมาประกวดเดอะสตาร์ วงวงวิ่งยังลอย
อันนี้ก็รับงานไม่ได้เพราะว่าไม่มีนักร้อง ไม่มี
ไม่พอไปจะไปออดิชั่นนักร้องอยู่ไหน เขาบอกไปเจ็ดวันพี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็น
ๆเราก็ไม่รู้ว่าจะจับพลัดจับผลูมา
มีอะไรอยากจะพูดกับน้องคนนี้ไหม
อยากจะบอกว่าก็เรื่องสาวๆนะครับผมเป็นห่วงนะครับ
อีกแล้ว อีกแล้ว
สาวอีกแล้ว
ก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนน้องคนนี้หน่อยนะครับเป็นคนดีจริงๆครับไม่ได้ดีใจหน้าตานะครับดีมาจากจิตใจข้างในเลยครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ คุณสิทธิเวชลีลากรนะครับคุณเอสครับขอบพระคุณครับ ครับ นะครับโอ้โหนี่เป็นพี่ที่รักเลยต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
ทุกคนเตือนเหมือนกันหมดเลยทุกคนเตือน
เออทุกคนนี่สามคนแล้วนะเรื่องผู้หญิง
เอาหน้าแต่อย่างน้อยก็ชัดเจนว่าผมชอบผู้หญิง
ชัดเจนชัดเจน
แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่าเหนือสิ่งอื่นใดแฟนคลับสำคัญที่สุด
ไอตอนแรกๆไม่เชื่อตอนแรก ไอตอนหลังๆมันเริ่มไม่ค่อยเชื่อแล้ว โอเคครับมาข้อนี้ตอบถูกนะ
ถูกค่ะ
ที่ได้คือชุดนักเรียนนะครับ
ข้อต่อไปครับเป็นข้อที่สี่
อ่าเป็นข้อที่สี่แล้วข้อนี้นะฮะก็มาพูดเรื่องสมัยเด็กอีกแล้วอ่า นะฮะคุณโตโน่นี่เห็นแบบนี้นะจริงๆแล้วชอบแกล้งคนอื่นมากนะครับชอบเป็นคนที่ชอบแกล้งคนอื่นมากเคยเคยแกล้งเพื่อนนะฮะ เอานี่น้ำน้ำจิ้มทะเลอ่ะน้ำจิ้มอาหารทะเลอ่ะไปทานเกงในเออ
น้ำจิ้มทะเล
ไม่คือที่ที่ผมอยากรู้นะ ทำไมต้องใช้น้ำจิ้มทะเลไปทานเกงใน
คือเราไปจับปลากันไงครับวันนั้นเราไปจับปลากันแล้ว แต่ก่อนผู้ชายก็จะใส่บ็อกเซอร์ใช่ไหมกับกางเกงในพอเราจะลงน้ำนี่เราต้องถอดกางเกงในไว้ที่ต้นไม้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ลงลงไปจับปลากัน
อ๋อใส่กางเกงในลงไปก็ได้นะ
มันไม่พิ้วครับ
เอางี้ดีกว่า
ไม่ผิว
คำถามตรงนี้เลยดีกว่าเข้าคำถามตรงนี้เลยดีกว่า
คำถามครับคำถามอยู่นี้ครับ
เข้าเข้าคนนี้เลยเข้าคนนี้
ถามว่าใครคือคนที่โดนโตโน่แกล้งเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดป้ายในกางเกงใน
ไม่ใช่
เบอร์เจ็ดอะไรล่ะ โอ้โหเอารูปมารูปมารูปรูปรูป
รูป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 มา เหลือสามกับห้านี่แหละ ชัวร์ละ
ผมว่าผมว่าเหลือสามคนเนี่ยผมว่าเหลือสาม
สามสี่ห้าเนี่ยนะ
นะ คิดว่า
เบอร์สามคิดว่าเป็นเบอร์สามเราตกลงน่าจะเป็นเบอร์สามค่ะป๋า
ใช่ตอบหมายเลขสามนะตอบหมายเลขสาม
ครับแฟนคลับตอบว่าหมายเลขสามชัวร์หรือโมนิ่มครับ
ชัวร์
คนนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมแต่จะเป็นใครต้องรอชมกันต่อช่วงหน้านะครับ